โอ้โห วันนี้จะมาเลาะหนูนะ เจอหมอกขาวโพลนเลยนะครับ สวยมาก มาเลาะหนู มาเลาะหนู ตอนเช้า หมอกขาวโพลนเลย นี่นะครับ ผมดักไว้ในป่ามันร้างตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวไปดูผลงานกัน หมอกขาวมาก สวยมากครับ โอ้ย ถึงว่าอากาศมันเย็น อ่ะ มาดูตัวแรก แต้มแรก หมายแรกเนี่ย นี่รอยดักเก่าเขานะ ธงขาวครึด ไหน กับดักอยู่ไหน โอ้ย เจอเลยครับ นู่น นอนหงายเลย ตัวแรกมาแล้ว แต้มแรก เดี๋ยวเก็บก่อน นี่นะคุณผู้ชม ตัวกำลังมันเลยนะ หนูป่ามัน มันจะมันอยู่แล้ว แต้มแรกครับ เหยื่อปูเผา โอ้โห โอเค เดี๋ยวไปดูหลังต่อไป ผมดักเข้าไปในนี้ครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไป เอ้ย หนูมันมีตัวอยู่แล้ว เนี่ย นี่รอยเก่าเขา ห่อไปไม่หมดหรอก <laughs> นี่นะ นี่ นี่ นี่ของผม ของผมจะเป็นโฟม ดูดิ โฟม โฟมมีไหม มีไหม โอ้โห อยู่ดี โอ้โห ไม่อยู่ดีสิ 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 เห็นแล้ว ดำเลย ดำเลย นี่ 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 โอ้โห ปลาหมึก อันนี้ปลาหมึก ปลาหมึก ปลาหมึกกับแกล้ม 5 บาทอะ โอ้โห เดี๋ยวเก็บก่อน ไปเก็บก่อนแป๊บนึง รุ่นๆ เลยนะ เท่ากับตัวเมื่อกี้เลย มันๆ เลย รู้เรื่อง เดี๋ยวไปดูต่อ นู่น ขาวๆ อยู่นู่น นู่น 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 มันมาเลยนะครับ ดูหลังแรกก็ติดเลย หลังที่สองก็ติด ผมดักไว้ 22 หลังอะ <laughs> มาดูหลังที่สาม หลังที่สาม โอ้โห กับดักคว่ำนะ กับดักมีการคว่ำนะ ไม่รู้ติดเปล่า ดูก่อน หลังที่สาม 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 โอ้โห กับดักคว่ำแต่ไม่อยู่ คุณผู้ชมนี่ โอ้โห อันนี้เหยื่อปูเผานะ กับดักคว่ำเลยนะ โอ้โห นี่ป่องมันออกมาเห็นไหม เนี่ย เสียดาย เสียดาย ไม่ได้มาเลาะด้วยเมื่อคืน โอเค เดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวไปดูอันต่อไป โอ้ พลาดเสียดายมากเลยเมื่อกี้ นะ ดูอันต่อไป เนี่ยของเก่าเขา นี่เขาน่าจะดักตรงนี้เนี่ย แต่ผมขยับไปหน่อยนึง ของผมอยู่นู่น นู่น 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 หมายผมอยู่นู่น นี่ไหนเอ่ย โอ้โห กับดักลั่นอีกแล้วนะ เฮ้ย นี่ของผมอะ เนี่ยคุณผู้ชม ลั่นแต่ไม่โดนว่ะ เฮ้ย เนี่ย เนี่ย ปูเผานะ แล้วเชือกขาดด้วย นี่ โอ้โห เฮ้ย อยู่แถวนี้ปะวะ น็อกอยู่แถวนี้ปะวะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูกันต่อไป แห้ว โอ้โห กับดักลั่นฟรีอะ นี่ครับผม ต่อมาเลย ใกล้ๆกันนี่แหละ โอ้ อันนี้อยู่ดีครับ อันนี้อยู่ดี อันนี้อยู่ดี นี่ อันนี้อยู่ดี เจอปู อ่ะ เก็บก่อน ปูเราไม่ไหวแล้ว ทิ้งเลย ปูได้เยอะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะเลาะไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวไปสรุปผลงานเลย เดี๋ยวมันจะนานเพราะผมดักไว้เยอะ 20 กว่าคันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานทีเดียวเลยนะครับ ป่ามัน ป่ามัน จะ หลังจากที่ได้ดักเดินเลาะมา เฮ้ย นี่ จะ ดูกันจะ นี่ นี่ บักใหญ่ เฮ้ย รอยกัดมัน เลยมาดักไว้ รู้เรื่อง สรุปผลงานนะครับ สรุปผลงานกับดัก 22 หลัง ได้ 5 แต้ม กับหมายป่ามันร้าง รู้เรื่องครับผม